เข้าไปที่โปรแกรม SPSS ครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ เปลี่ยนขนาดของฟอนต์ได้ครับ ต่อไปเป็นการนำเข้าข้อมูลไฟล์จากไฟล์ Excel ให้ไปที่ Open ไปที่ Data เลือกไฟล์ Type เป็น Excel แล้วก็เข้าไปหาไฟล์ที่เราเตรียมไว้ครับ ก็จะเป็นไฟล์ทดสอบลงข้อมูล .xlsx ครับ กดโอเคเลย โปรแกรมก็จะประมวลผลแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เท่านี้ข้อมูลจาก Excel ก็จะเข้ามาใน SPSS แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่ label เพื่ออธิบายตัวแปรนะครับ Sex ก็เป็นเพศ Age ก็อายุ Edu ก็เป็นระดับการศึกษาครับ Occup ก็เป็นอาชีพ Income ก็จะเป็นรายได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นกำหนดค่า value ของตัวแปรต่างๆครับ อย่างเช่นตัวแปรที่เป็นเพศ ก็จะให้ค่า 1 เท่ากับเพศชาย 2 ก็จะเท่ากับเพศหญิง และ 3 ก็จะเท่ากับเพศทางเลือกครับ และเราก็จะใส่ value ของตัวแปรต่างๆให้ครบเลยนะครับ ไปก็จะเป็นคำสั่ง recode ครับ คำสั่ง recode ก็จะเปลี่ยนจากตัวแปรตัวแปรหนึ่งมาจัดให้เป็นกลุ่มครับ อย่างเช่น อายุมาจัดให้เป็นกลุ่มอายุต่างๆครับ เข้าไปที่ transform กด recode into different variable ครับ แล้วก็จะเลือกอายุครับ ส่วน output ก็จะกลายเป็น age group ครับ กด change เลย กด O and new value ครับ ต่อไปเราก็จะมาจัดแยกกลุ่มอายุครับ ต่ำสุดเราก็จะเริ่มจากอายุ 15 ไปถึง 20 เป็นโค้ด 1 ครับ แล้วก็กด add เข้าไป ต่อไปก็จะเป็นอายุ 21 ถึง 25 เป็นโค้ด 2 ส่วนอายุถัดไปก็ตามนี้เลยครับ ต่อไปถ้าเราอยากจะใส่อายุ 36 ปีขึ้นไปก็มาเลือกที่ range value the highest ก็จะกลายเป็น 36 ปีขึ้นไปเป็นโค้ด 5 ครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ ตัวแปรใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาครับก็คือ age group ถ้าไปดูใน Data View ก็จะพบอยู่ที่ตัวแปรสุดท้ายเลยครับ แล้วเราก็จะมาใส่ value ให้กับตัวแปร age group ครับ 1 ก็คืออายุ 15-20 ปี 2 3 4 ก็ตามนี้เลยครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วไปดูหน้าตา Data View ก็จะขึ้นเป็นตัวแปรดังนี้เลยครับ ตามที่เราเคยใส่ไปอายุ 26 อายุ 31 ก็แบ่งตามกลุ่มให้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง descriptive statistics ครับ เข้าไปที่ analyze descriptive แล้วก็ descriptive ครับ แล้วก็จะเลือกตัวแปรที่เราอยากนำมาประมวลผลได้เลย แล้วก็จะเลือกเป็นอายุ กดไปที่ Option ติ๊ก Mean ส่วนแบ่งเบนมาตรฐาน Minimum Maximum แล้วก็ Variable List ครับ กดโอเคได้เลย แล้วก็จะประมวลผลออกมาเป็นดังนี้เลยครับ แล้วก็จะให้ข้อมูลน้อยที่สุดมากที่สุด ข้อมูล mean แล้วก็ส่วนแบ่งเบนมาตรฐานครับ ของอายุ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง frequency ครับ แล้วก็จะเลือกตัวแปรเป็นเพศ อายุ แล้วก็เป็นอาชีพครับ กดไปที่ statistic ครับ แล้วก็จะเลือกว่าเราต้องการอะไร แล้วก็เลือกว่า mean ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ข้อมูลน้อยที่สุด มากที่สุด median แล้วก็ mode ครับ แล้วก็กด continue ได้เลย เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยครับ เมื่อประมวลผลออกมาก็จะเป็นดังตารางนี้เลยครับ ก็จะให้ค่า mean median mode ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเพศอายุแล้วก็อาชีพต่างๆครับ เพศก็จะแบ่งเป็นชายหญิงเพศทางเลือกก็จะบอกมาเลยว่ามีความถี่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ อายุก็เช่นเดียวกันครับ อาชีพก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะบอกแต่ละอาชีพว่ามีจำนวนเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง crosstab ครับ กดไปที่ descriptive แล้วก็ไปที่ crosstab ครับ เราจะเลือกตัวแปรเป็นเพศครับที่ row แล้วก็ตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งก็จะเป็นระดับการศึกษาครับ ต่อไปก็จะกดไปที่เซลล์ครับ แล้วก็จะกดที่คอลัมน์แล้วก็ total ครับ ก็สามารถกด continue ได้เลย แล้วก็กดโอเคเลยครับ ก็จะออกมาเป็นดังนี้เลยครับ มันก็จะสามารถอ่านได้ว่าเพศชายอยู่ประถมศึกษา 8 คน มัธยมหรือปวช 35 คน ปวส ก็ 14 คน เพศหญิงก็ประมาณนี้เลยครับ ตามนี้เลย